ทุกคนนี่นะครับผมก็เจอที่รูแบบว่า สังเกตง่ายๆเลยนี่
เฮ้ย ออกมาไหม
นี่ครับผมตัวเบลเลอร์เลยทุกคน โอ้ย เฮ้ย ได้แล้วครับได้แล้วครับทุกคนได้แล้วโอ้
เจ็บตาย
นี่ทุกคน สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับจ้ำจอจ้ำเจี๊ยวจ๊าว วันนี้ทุกคนผมจะพาทุกคนมาขุดจิโป่มนะครับผมจิโป่มเป็นตัวยังไงนี่ อ๋อกัดอุ้ยกัดนี่นะครับผมนี่คือจิโป่มนะครับผม ก็ จะมาหาโดยการขุดเอาเลยนะครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็ขุดได้หลายตัวแล้ว
นี่แบงค์
นี่ นี่ก็จะจับใส่ขวดไว้นะทุกคน นี่
นี่เอาเลย
ตอนนี้ก็ได้ อ่าเกือบสิบตัวแล้วนะครับผม นี่ กำลังขุดเลย นี่นี่เราจะดูวิธีการขุดกันนะครับผม
มั่ว
ขุดไม่ยาก เพราะบางคนเขาจะ
ที่ไหนเหรอ
อ่าบางคนเขาจะ ใช้ดักเอานะครับผมอ้าว
โมเมน
มึงไม่ขุดซะแล้ว
โมเมน
เฮ้ยกำลังโม้เพลินๆเลยนะทุกคน นี่นะครับผม ก็ พอดีตอนนี้มันเจอรูนะครับผมเดี๋ยวผมจะ อ่าให้ดูวิธีการขุดไปก่อนนะครับ
เอาไปทางไหนวะนั่นแหละ
แล้วเดี๋ยวผมจะให้
นั่นแหละ
อ่าดูวิธีการ การดูขุยดูรูมันนะครับผมว่าต้องดูอะไรยังไงนะครับผม ตอนนี้ <laughs> รูหายเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ไหนว่ารู โอ้โอ้โอ้ น่าจะไม่เจออีกแล้วนะ
เนี่ย
ทุกคนก็ มันจะใช้วิธี การขุดแบบนี้นะครับผมก็เราจะไปดู หารูนะครับ ดูขุยนะครับผมดูขุยของมันแล้วเราก็จะขุดนะครับผม ตอนนี้เจอหนึ่งรูนะครับผม นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะมองยากหน่อยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวขุดกัน นี่พันแบนครับผมพันแบน พอเราขุดไปมันก็จะมีรูนะครับผมเราก็จะขุดตามรูมัน
โอ้
หายแล้วรู
แล้ว
นี่
ยังไง
เจอแล้วทุกคน แต่ขุดต้องระวังระวังหน่อยนะครับผมเพราะว่า
ขาหลุด
มันจะโดนตัวมัน ถ้ามีเสียมอ่ะมันจะพอดีเลยนะครับผม
เฮ้ย
นี
นี่
่ โอ้ตัวเป็นๆนะทุกคน อย่างใหญ่ ก็ได้ไปอีกแล้วหนึ่งตัวนะครับผมซึ่งหาดูไม่ยากนะครับผม ก็ เอาไปทำได้หลายเมนูนะครับผมคนอีสานเขาเอาเอาไปทำเขาเขาเขาเรียกว่าป่นนะครับผมทุกคน ป่น ถ้าภาษากลางก็ไปตำน้ำพริกนะครับผม หรือ เอาไปคั่วไปทอดไปอะไรก็ได้นะผมมันอร่อยนะครับผม เพราะว่าช่วงเนี้ยช่วงหน้าฝนเนี่ยมันจะมีเยอะนะครับผมเสียงร้องนี่โอ้โหเต็มเลย เสียงดังด้วย ตัวเล็กนิดเดียวแต่เสียงโคตรดังนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไป หากันเรื่อยๆนะครับผมเราจะมาดูกันว่าได้เยอะมากน้อยอะไรแค่ไหนยังไงนะครับผม นี่ทุกคน นี่ก็เจออีกแล้วนะครับผมสังเกตดูดีๆมันจะมีดินอุดรูอยู่ข้างในแถมมีเศษใบไม้ด้วย โอเคเดี๋ยวไปลุยกัน ดูซิว่าจะเจอหรือเปล่า
นี่ไง
หัวมันนะ
ไม่ใช่
เอาตัวหาอะไรก็ไม่รู้ นี่ เปลี่ยนมือขุดนะทุกคน เจอแล้ว นี่ เป็นไงเป็นไงทุกคน อ๋อ
ตัวเล็ก
ก็ดูไม่ยากนะครับผมแต่ถ้า ถ้าคนไม่สังเกตก็จะยากหน่อยนะครับผม
นี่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 เห็นหัวเลยนี่
ไหน
เห็นไหมนะ
ไหน ดูไหนวะ
เนี่ย เห็นหัวเลยนะ
เหรอ ใช่เปล่า
เต้นขนาดนั้นเลย เออเห็นหัวเลยนะ
เอออะไรแบบๆนี่นะครับผม นี่ก็เจออีกรูนึงแล้วนะครับผมแต่ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ เออเมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือนกัน นี่ ขุดออกมาเจองูขึ้นมาแล้ว
ไปนู่นแล้ว
ก็จะค่อยๆขุดนะครับผมเวลาโดน
นู่นเข้าไปนู่น
มันจะได้ไม่โดนตัว
ตัวมันเนี่ย แงะแม่ง
ตายแล้วเมื่อกี้ โดนตัวเมื่อกี้
ตับกลางครึ่งเลยที่หาย
นี่นะครับผมทุกคน เรียบร้อยไปแล้ว ก็เมื่อกี้ตัวมันยังเล็กอยู่นะครับผม ซึ่งมันยังไม่ได้อุดรูด้วย ก็มันน่าจะกำลังขุดรูอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ไปเห็นมันพอดี ก็เลยลองขุดดูนะครับผม แต่ตัวมันจะเล็กไปหน่อย ทุกคนตอนนี้ก็เจออีกแล้วนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับผม นี่ นี่นะครับผม จะมีดินอุดรูอยู่นะครับผม สังเกตง่ายๆ มันจะมี อ่า มัน มันก็จะเป็นแบบยังไงอะมันมีหลายแบบนะครับผมทุกคน ปากรูมัน บางทีมันก็ดินเป็นเม็ดเม็ดเม็ด หรือมันอาจจะโดนฝนก็ได้นะครับผม ดินมันเลยเปียกๆแบบเนี้ย นี่ แต่น่าจะมีครับผม เนี่ยห้องอาหารใช่ไหม
ของอาหาร เอ้า
นี่ อ้าว โอ้
ก็จีตื่นเลย
ไส้เดือนแบนไส้เดือน
เรียบร้อยไปแล้วครับผม
ปากเบ็ด
นี่ไส้เดือนเนี่ย
แม่นมั้งเบ้ง
นี่ ขาดครึ่งไปแล้วครับผมทุกคน โอ้
มันกำลังกินอาหารเที่ยงอยู่ว่า
เออ พานแบนเขาบอกว่ามันจะมีห้องอาหารของมันด้วยนะทุกคน <laughs> เพราะว่าขุดไป เฮ้ย เมื่อกี้แบบๆไม่ใช่เหรอ เพราะว่าขุดไปนะครับ มันจะมี อ่า ช่องโล่งๆอยู่ช่องหนึ่งนะครับ ในรูมัน พานแบนบอกว่าเป็นห้องอาหารนะครับผม ห้องอาหารของจิโป่ม ก็ตัวนี้
แม่นหั่นล่ะ
น่าจะเรียบร้อยไปแล้วครับผม คือมันอยู่ตื้นนะครับผม ก็ได้สับเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว ก็คือใช้ไม่ได้แล้ว เละไปแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปดูรูใหม่กัน ก็หาไปเรื่อยๆนะทุกคน
ดูได้ถึงบ้านเราอะ
เพราะพื้นที่มันกว้างนะครับผมนี่ จะเป็นป่าสักของชาวบ้านเขานะครับผม ผมก็เข้ามาขุดแบบโดยพลการนะครับผม
นี่รูนึงเหรอแบง
นี่ ผ่านแบนเจออีกแล้ว นี่ นี่นะครับผม สังเกตดู มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ แล้วมันจะมีใบไม้อยู่ปากรูด้วยอันนี้นะ โอเค เริ่มขุดกัน
เกี่ยวกันก็ใบใหม่โอ้หลายลูกเหรอ ได้ละ
เดี๋ยวก็ตายอีกอะนะ อ๋อไม่ใช่
ไปทางเดียว
โห มันหลายรูจังเลยนะทุกคน เราอาจจะเจอสับขาหลอกก็ได้นะครับผม
อืม
นี่ถ้าเป็นคนอื่นจะทำไม่ได้นะครับผมแบบนี้ เพราะว่าไอแบนมันมีนิ้วพิเศษนะทุกคน <laughs> ลองโชว์นิ้วให้ดูดิโชว์นิ้ว
เอ้
นี่ <laughs> เอาไว้แย่รูโดยเฉพาะ
ว่ามีเหรอ หายง่ายเหรอ
<laughs> รูนี้รูนี้ไม่เจอทุกคน
เว้ย
เออนี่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 อย่างนี้นะครับผมจะเป็นขุยขุยนะครับ นี่ขุยอยู่หน้าปากรู เจอแน่แบบนี้ครับผมถ้าไม่สับตายซะก่อนนะ นี่จะเจอห้องอาหารมาแล้ว มันจะมีโถงโล่งๆอยู่โอ้มุดออกป่าวะ
อืม
เอา
นี่รูอยู่ข้างล่างไง ไปหาลูกพี่
อันนี้ก็จะเป็นสองรูนะทุกคน มีรูเข้ากับรูออก นู่นใช่อ๋อไม่ใช่อ่ะ นี่นี่ แย่แย่นะครับผมทุกคน
อืมกวางเหรอ
ทำหน้าฟินนะ
ถ้าไม่ใช่พันแบนนี่แย่ไม่ได้นะทุกคน นิ้วไม่ให้
มาหามึงแล้ว
นี่บางรูมันก็จะลึกนะทุกคน
เชื่อเลยเชื่อได้เหรอวะรุ่นนี้นี่ละรุ่นนี้ละ <laughs> รุ่นนี้ค่อยบ่แม่นวะ
ใช่เปล่า
ชัวร์หรือเปล่า นี่นะครับผมถึงบอกว่าอย่าได้ไปขุดที่ชาวบ้าน <laughs> ชาวช่องเขาเพราะมันขุดอย่างนี้ไงมันถึง เขาถึงจะด่า ดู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 หน้าอ๋อแย่ต้องทำหน้าอย่างนี้ด้วยนะ
แม่นละเดี๋ยว
อ่าแมนละแมนละ
โดนขาอยู่
โดนขาอยู่เหรอ โดน โดนขาอะไรไม่รู้นะทุกคน เดี๋ยวมาลุ้น ลุ้นกันว่าจะใช่หรือเปล่า
โอ้ขุดรูไว้เหรอสงสัยมันขุดรูนี้เหรอ
โอ้โห
โอ้มันจะขุดไว้ขนาดนั้นเลยเลยแบน
ไอ้เหี้ย
เอ้ย มันอ้อมเลย
โอ้ยไผ่
อ้อมไปเรื่อยๆเลย รูหนึ่งอยู่นี่นะ เอ้า
นี่นะครับ
ตัวเหี้ยง
บอกแล้วอย่าไปขุดที่ชาวบ้านชาวช่องเขาเด็ดขาด บางรูมันก็ตื้นบางรูก็ลึกนะทุกคน
อันแน่
เดี๋ยวรู้นี่ขอแก้ตัว
ตอนนี้เราก็ยังไม่เจอเลยนะ เฮ้ย ได้แล้วครับได้แล้วครับทุกคนได้แล้วโอ้
เจ็บตาย
นี่ทุกคน
เดี๋ยว
นี่นะครับผมก็ หน้าตา มันจะเป็นแบบนี้นะครับผม ใส่ขวด นี่เราก็จะกบไว้ให้เขาเหมือนเดิม เพราะถ้าไม่กบจะโดนเขาด่าเอานะทุกคน นี่สองก็เจออีกแล้ว
แก้ตัวแก้ตัว
ดูดูว่าจะเจอหรือเปล่า
เอ้ามันขึ้นข้างบนวะ
มีอีกรูนึง
สับขาหลอกไว้แก้ว
เฮ้ยนี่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 
แถวนี้ก็จะเยอะนะครับผม เพราะว่าใกล้ๆที่พักผมนี่ที่พักผม ตอนกลางคืนแม่งร้องลั่นเลยนะทุกคน เกี้ยวเลยอ่ะ นี่เจอแล้วทุกคน
เกือบตาย
นี่ บักสองเราได้ครับผม
สายกำลังสวย
นี่ตัวนี้ไซส์สวยครับผม นี่สมบูรณ์นะครับ โอ้ กัดกัด เฮ้ย เฮ้ย กระปุกกระปุกอยู่อยู่กับใครอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย
โอ้โถมึงก็เพลินเลยสัตว์มันกัดกู
แม่ว่าเขา
ใส่ปุกนะครับผม นี่
แม่เลย
ทุกคน นี่นะครับผมก็เจอที่รูแบบว่า สังเกตง่ายๆเลยนี่
อ่าอันนี้น่าจะลึก
ขุยอย่างเงี้ยนะครับผมชัดเลยแต่ปัญหาคือ
นั่นน่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นั่งดันเอาไว้อะ
มันน่าจะลึกนะครับผมทุกคน ก็เพราะดูจากกองดินแล้ว คือการ จะขุดนะครับผมเราต้องขุดแบบว่าใจเย็นๆนะครับผมถ้าเกิดว่าใจไม่เย็นอ่ะ เหมือนที่ไอ้แบนมันขุดนะครับผม ถ้าเราขุดแบบรีบๆอ่ะมันก็จะทำให้โดนตัวมันได้นะครับผมซึ่ง โอกาสที่ว่า มันจะตายก็เยอะนะครับผม นี่ นี่นะครับผม พอเปิดขุยออกก็จะเห็นรูนะครับ
มดแดงก็เยอะ
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าจะลึกหรือไม่ลึกนะครับผม นี่ นี่เราก็จะค่อยๆขุดตามรูไปเรื่อยๆนะครับผมใจเย็นๆ
โอ้ไม่เล็กเอ้ย
อ๋อไม่ลึกนะครับผม ซึ่ง เป็นเพียงแต่ว่าดินมัน ฟูเฉยๆนะทุกคน
เอ๊ะไซส์ใหญ่ด้วย
นี่ นี่สายสวยทุกคน สายสวยนะครับผม นี่แล้วก็เจออีกรูนะครับผม แต่ปัญหาของรูนี้คือ มันอยู่ใต้ต้นไม้นะครับผม ไม่รู้ว่าจะเอามันได้หรือเปล่านะเพราะรากไม้มันจะเยอะนี่นะครับผม เห็นไหมขุย ถ้าเกิดมันไม่ขุดเข้าไปหารากไม้ก็
เออ
ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเข้าไปหารากไม้เยอะๆเราก็เอามันไม่ได้ก็จะปล่อย อุ้ยแต่ตอนนี้มดเยอะมากเลยทุกคน
โอ้ย อ้าวมันหนีนี่หว่า
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วตื้น
อืมเพราะว่าขุยมันน้อย นี่ก็ค่อยๆตะล่อมตะล่อม เจอแล้วเจอแล้วทุกคนเจอแล้วเจอแล้ว นี่นะครับผม นี่ค่อยๆดึงออกมาเอ้า ขาหลุด
เฮ้ยมดแดงก็กัด
นี่ โอ้โอ้ โหทุกคน มดกัดชิบหายเลยวะ โอ้โหมดแดงเพียบเลยนะครับผม โอ้โอ้เดี๋ยวปิดฝาก่อนปิดฝาก่อน โอ้ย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  โอ้ยมด คือใต้ต้นไม้มดมันเยอะนะครับผม นี่ก็คือ ใกล้ๆกันเลยนะครับผมบริเวณนี้ สามสี่ห้ารูนะครับผมอยู่ติดๆกันเลย ก็ ถ้าคนเคยกินนะครับผมก็ จะรู้นะครับผมว่ามันเป็นรสชาติ อร่อยอะไรยังไงนะครับผมซึ่งมัน มัน ก็อร่อยนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งมันหาได้ตามธรรมชาตินะครับผมซึ่ง ไม่ต้องไปหาซื้อไม่ต้องอะไรนะครับผมหรือจะไปหาซื้อก็ได้นะครับผมก็ไม่ได้ว่ากัน แต่หาอย่างเงี้ยคือมันไม่ต้อง อ่าไม่ต้องเสียตังค์นะครับผมคือเดินหามีเวลาสักชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็เดินหาหาหา นะครับพักเดียวก็ได้แล้วนะครับผมหรือถ้าไม่มีเวลาขุดแต่อยากกินก็ทำที่ดักนะครับผม ซึ่งที่ดักก็ทำง่ายๆนะครับผมเพราะว่าผมเห็นเขาทำขายกันก็มีนะครับเยอะแยะ ซึ่งมันก็ ถามว่าทำเองยากไหมมันไม่ยากนะครับผม แต่ก็อยู่ที่ดุลพินิจของเรานะครับผมว่า จะซื้อเขากินหรือว่าจะหาเองหรือจะทำอะไรยังไงนะครับผม ทุกคนตอนนี้ผมก็กำลังจะขุดตัวสุดท้ายนะครับผมนี่เจอแล้วเจอแล้วพอดีเลย
อุ้ย เกือบตาย
นี่
เฮ้ย ออกมาไหม
นี่ครับผมตัวเบลเลอร์เลยทุกคน โอ้ย ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมก็เดี๋ยว จะไป ทำงานต่อแล้วนะครับผม ซึ่งก็ได้เยอะพอสมควรนี่ดูดูทุกคน โอ้ นี่นะครับผม อย่างนี้เห็นไม่ค่อยชัดนะครับนี่ถ้าอย่างนี้ก็ประมาณ เกือบครึ่งขวด ราวๆสามสิบตัวได้นะครับผมทุกคน หรืออาจจะกว่านะครับนี่ ก็ น่าจะเอาไป ตำน้ำพริกนะครับผมป่น อ่าป่นจิโป่มนะครับผม ก็คือทำ อ่าสไตล์แบบอีสานอีสานหน่อยนะครับผมอร่อยนะครับผม ก็หากิน ได้ตามทั่วไปนะครับผมไม่จำเป็นต้อง ตามคันนาไม่จำเป็นต้อง แบบ ป่าสักนะครับผมคือ มันอยู่ทั่วไปอะครับผม มันก็อยู่ทั่วๆไปแหละ หาตรงไหนมีรูก็คือลองขุดตรงนั้นดูนะครับผม ก็วิธีขุดก็ไม่ยากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับผมก็ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับผม ผมดีใจมากเลยนะครับผมที่ทุกคนดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ